ตอนนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนะว่าคุณหมอก็ได้มีข้อมูลอะไรที่โพสต์ออกมา ซึ่งผมก็บอกเลยว่าทุกครั้งที่คุณหมอโพสต์น่ะคุณหมอต้องมีอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่การโพสต์ออกมาครั้งนี้ก็คือล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมีคลิปก็คือ คุณหมอธวัชชัยเองเนี่ยได้โพสต์ถึง ทนายคนหนึ่งนะครับที่เอ่ยชื่อถึงคุณหมอนั่นก็คือทนายเดชาเอ่ยชื่อได้เลยครับเพราะคุณหมอก็เป็นคนเอ่ยชื่อเลยว่าขอบคุณทนายเดชาด้วยนะครับที่ออกมาเปิดเผยทำให้รู้ว่าข้อมูลของอัยการที่ทำคดีของน้องแตงโมเป็นใครได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็อย่างที่บอกว่าคุณหมอธวัชชัยของเราเนี่ยก็ได้มีการโพสต์นะครับขอบคุณทนายเดชาเอาไว้อยู่โพสต์หนึ่งและก็มีการเอาคลิปของทนายเดชามาลงที่พูดเกี่ยวกับอัยการเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับที่หน่วยงานหลายๆอย่างก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วในคดีของน้องสิ่งที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันความชัดเจนแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ คุณหมอเองนะครับคงไม่ได้หยุดเรื่องนี้และคุณหมอเองก็คงไม่ได้เป็นแค่นี้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ คุณหมอเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ สิ่งที่คุณหมอเก็บข้อมูลทั้งหมดก็คือเป็นการเอาผิดเจ้าหน้าที่ตามที่เรารู้กันอยู่แล้วอันนี้เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราจะต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไปก็และก็อย่างที่เราบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับคุณ อัดของเรานะครับลุงอัดของเราหรือคุณอัดของเราเนี่ยก็ได้โพสต์ก็ได้ทำการไลฟ์สดนะครับทำการไลฟ์สดและตอกย้ำแน่นอนว่าหลังจากวันที่30กันยายนคือวันที่1ตุลาไปเนี่ยนะครับกองทัพประชาชนเคลื่อนตัวแน่และจัดการเรื่องนี้แน่พวกเราทุกคนก็คงต้องร่วมมือร่วมใจกันในการจัดการ ไอ้โพสต์หนึ่งล่าสุดนี้ที่คุณหมอก็โพสต์ออกมาก็เรื่องของที่ว่าที่ร้านอาหารว่าน้องเนี่ยไปปัสสาวะ แน่ก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับน้องไปปัสสาวะที่ร้านก็คือน้องไปเข้าห้องน้ำที่ร้านอ่ะน้องไปเข้าห้องน้ำที่ร้านแล้วมีการถ่ายรูปกับเจ้าของร้านด้วย อันนี้เป็นการยืนยันซึ่งมีข่าวออกมาว่าน้องไม่ได้เข้าห้องน้ำโดยคนนะครับคนบนเรือนะครับเป็นคนให้สัมภาษณ์ไว้ว่าน้องไม่ได้เข้าห้องน้ำแต่มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าน้องเข้าห้องน้ำจากนักข่าวช่วงต้นๆนะครับที่ไปทำข่าวกับ พนักงานกับร้านค้าและวันนี้คุณหมอธวัชชัยเองก็ไปตามเรื่องนี้อีกนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ เราต้องตามกันให้สุดและก็ไปวันนี้จะบอกเลยนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราทำอะไรมันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอกทำไปก็เท่านั้นขุดไปก็เท่านั้นแฉไปก็เท่านั้นนี่แหละครับความคิดแบบนี้แหละครับจึงทำให้นะครับพวกที่มีเงินมีอำนาจนะครับสามารถจะทำอะไรก็ได้เพราะอะไรครับเพราะประชาชนไม่คิดจะลุกขึ้นมาสู้หรือประชาชนไม่คิดจะลุกขึ้นมาต่อกรเหตุผลเพราะอะไรก็สู้ไปก็เท่านั้น สู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้และไม่คิดจะทำอะไรแล้วก็อยู่เฉยๆแล้วก็บ่น แล้วก็บ่นบอกว่าทำอะไรได้สู้ไปก็เท่านั้นแฉไปก็เท่านั้นอะไรก็เท่านั้นจริงๆแล้วถามว่าวันนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้ถ้าเราไม่ลุกขึ้นสู้เราก็จะอยู่แบบนี้แหละครับวันนี้นะครับมันเป็นโอกาสที่ดีที่วันนี้เราประชาชนตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้ด้านกฎหมายอาจจะไม่มีข้อมูลอะไรแต่เรามีคนที่รู้กฎหมายคนที่มีรู้ข้อมูลลึกเนี่ยออกมาต่อสู้กับเราเนี่ยพวกเราพลังประชาชนสมควรจะลุกขึ้นออกมาต่อสู้ ในสมองที่บอกว่า เราไม่สามารถที่จะสู้ได้ เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เราไม่สามารถที่จะสู้กับคนมีเงินมีอำนาจได้เนี่ยมันสมควรจะลบออกไปจากสมองได้แล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณยังมีความคิดอยู่แบบนี้อยู่ในสมอง เท่ากับว่าคุณกำลังให้คนรวยคนมีเงินมีอำนาจเหยียบหัวคุณอยู่ คุณยอมก้มหัว คุณยอมก้มกราบให้กับคนมีเงินมีอำนาจ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะลุกขึ้นมาต่อสู้ เริ่มตั้งแต่ทีแรกเลยครับ ก็คือเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยตีแผ่ออกมา วันนี้ผมถามหน่อยเถอะครับว่า ถ้าเกิดจะดำเนินคดีบางคนเนี่ยบอกกันว่าเฮ้ยเอาออกมาตีแผ่ทำไมก็ ส่งดำเนินคดีไปเลย ใช่ครับ ส่งดำเนินคดี มันก็แค่ดำเนินคดีแล้วเป็นไงครับ ก็แค่ติดคุกถูกไหมฮะติดคุกตัดสินตามนั้นนะครับเหตุการณ์ก็ไปตามนั้นแค่นั้นเองเต็มที่ก็ตัดสินติดคุกออกจากราชการ แต่ถามว่าประชาชนรู้ความเลวระยำของคนพวกนี้ไหม ไม่รู้ เพราะไม่ได้โดนตีแผ่ สิ่งที่เราต้องการทำวันนี้ก็คือเราประชาชนเนี่ยกลุ่มเราที่ออกมาตีแผ่กันนั้นเพราะผมต้องการจะตีแผ่ว่าพวกข้าราชการเร็วๆพวกข้าราชการชั่วๆเนี่ยทำแบบไหนทำอย่างไร ใช้วิธีไหนในการทำเพื่อตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้ ให้ประชาชนได้รับรู้ และให้มันเป็นตาติดตัวไปจนชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้ เหตุผลเพราะอะไรเมื่อก่อนเนี้ยลองคิดดูว่ามันจะทำอะไร 1. ผิดวินัยร้ายแรงก็ให้ออกจากราชการจบ แต่วันนี้ เราจะต้องทำให้มันรู้ และให้มันจดจำไปชั่วชีวิตคนต่อไปจะได้ไม่กล้าทำเมื่อไหร่ก็แล้ว แต่ที่เจ้าหน้าที่ชั่วๆเร็วๆแบบนี้ออกมาทำเราก็จะออกมาตีแผ่เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันเป็นจารึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ search มาเมื่อไหร่ก็เจอ search มาเมื่อไหร่ก็เห็นมันจะติดอยู่อย่างนี้ตลอดไป นี่คือสิ่งที่เราบอกวันนี้นะครับ ทางกฎหมายเราก็จัดการไปแต่ทางสังคมเราจะจัดการให้มันยิ่งฝ่า เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราทุกคนประชาชน ถ้าอยากได้รับความยุติธรรมพวกเราต้องมาช่วยกัน